กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันมืดสุขุสุคนบ่ว่าทางฝั่งลาวทางฝั่งไทย หรือต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้ว อากาศก็เย็นๆพ่อแม่พี่น้อง เอาโคมไปให้แม่เฒ่าพอแม่เฒ่าเอาไฟฉายมาชาร์จแบต พอเพิ่นจูดถ่านพอให้เพิ่นเยียงเห็นหุงเข้าห้องนอกห้องน้ำโดยเข้าไปหาแม่เฒ่าเลย ครึ้มอยู่ตอนนี้ เบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เรือนบ่แม่เฒ่านอนแม่เฒ่านอนบ่ไอ้โน่สบายดีลูก สบายดี
สบายดี
นี่ไปถามมาเลย
มีแต่บ่สำบาย สบายดีสาวหล้าใหญ่
โดยสบายดี
อ้าว
สบายดีน้องนะ
ปานา
สบายดีน้องนาง
สบายดีปานา
น้องนาง ป้านางคนสวย
ป้านางคนสวย
เออ อ่ะ
เนาะ
อ่ะป้านางคนสวย
แม่เนาะ
เออประนางคนสวย
แม่
โอ้แม่เฒ่าเพิ่นย่างมา
สวยเลย
บ่สวยเลย
มาแต่เว็น
สวยเลยโอ้ยย่องป้าแน่คนสวยสิ
อุ้ยสวย
สวยแน่จังหน่อย
พู้นแม่เฒ่า
อาบน้ำหนาว
อาบน้ำแล้วบ่แม่เฒ่า
น้ำหนาว
อือฮึอาบน้ำเรียบร้อย
น้ำเรียบร้อยค่ะ
เออมาแต่ด้นแล้วบ่
เออแต่ตัวในเจอ
แต่เที่ยงพุ
พอนะบาย
บางบ่ายอ่ะโคมแม่เฒ่าสากไว้ให้ได้หยังกินแลงเจ้า
นี่แล้วตัวเลย
บ่มีหยังกินเลย
ปลาเนี่ยเช้านี้ครึ่งนึงไปมาที่นี่กินอีกครึ่งนึง
เออ
เอาละครึ่งอีน้ำให้กิน
เอาอัน ชาวนาบ่ได้กินนำบ่
บอก
เออเพิ่นกินหยัง
กินเสนอใช่ค่อยเอารับมูมาได้พุ่งได้สัญญาบุก็มี
อ๋อ
สัญญาบุก็มี
เออลาบหมูนี่ฝนมาแล้วแม่เฒ่าไปเข้า
มาแล้วได้ อีหนูเอ้ยพ้นมาแล้ว
เข้ามาใน ไอ้โน่มาเด้อฝนมาแล้ว
เด้อมาเด้อว่านี่แห้งเจอได้แต่แดด
เออนอนอยู่เทิงนะบัดนี้แม่เฒ่า
นอนจะลุ้งเสาขึ้นเสานะ
อืมมื้อนี้หานอนอยู่เทิงย้านฝน
ยายไฟฟ้า
ย้านฝนสาดใส่เจ้านอนผู้เดียวบ่นอนอยู่ตุ่ม
ยักอีนางนี่
อ๋อคือบ่นอนอยู่เทิงเครื่องหลายแท้บ่
ไม่ได้เลยให้
อืม
อีนางแล้วไปที่นอนจะล้างจะล้าง
โอ้ลมพัดก็ย้านบ่สบายแหล้วแม่เฒ่า
พัด
อือลมเย็นแท้ใด
นะ ไทยกระจกตะวันนี่
อ๋อแห้งนำลม
นี่เนี่ยมันอะไร
โดยคือเอาสากอันเดียวโคม
ย่างอยู่
ยังอยู่บ่
แห้งเลยอะ
สิดเบ็ดได้ปลาดุกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราย่างเอามาให้เมื่อปลาดุกให้ก่อนเด้อว่าจะมาย่างมาเอาปลาดุกนี่ปลาดุกนาได้อยู่ในหนองสระเลยถามแม่เฒ่าว่าเพิ่นมีของกินเพิ่นว่าบ่มีของกินเลยเอาปลาดุกมาให้เพิ่นป่นโอ้เพิ่นพามากระบกเกือบแล้วแม่เฒ่าเปรม เอานี่ให้แม่เฒ่าไว้
โอเค
ปลาดุก
โอ้ อ้าว
เป็นแต่โน
คือไม่ได้ป่านนั่น
ได้ตัวเดียวลูกเอาให้แม่เฒ่าเพิ่นบ่มีของกิน ให้แม่เฒ่าค้างไว้ บัดสิกินก็เฮ็ดกิน
อะไรอะไร
บ่จับได้แม่เฒ่ามันปักมือเด้ ปลาดุกนายังบ่ทันได้ ตาย ก็สิเฮ็ดให้ได้กิน
พ้นเลย
ป่นบ่หรือปิ้ง
โอ้ย
ป่น มีบ่หน่อไม้ส้ม ป่นใส่ปลาดุก
อยู่
ป๊าลม สาว ลาใหญ่อันน่ะบ่ได้สาวลาใหญ่ อืม <laughs> สาวลาใหญ่สวย อันนั้นจับเอาลูก จับเอา แม่เฒ่าเพิ่นป่นกิน นะเบิ่งคือสิฝนตกแรงนะ นอนอยู่เทิงเอาแม่เฒ่า นอนอยู่นี่ผัดหัวลมมาทางนี้เด้
ลูกแล้วมาพี่
ลมมาทางพี่แล้วเจ้าหนาวเด้เย็นเด้
ก็ยัง อันดอกอันนี้นะเป็นเป็นดอกแต่บ่เป็นหมาก
เป็นดอกมันเป็นมา
ต้อนบ่เขาว่าต้อนบ่
ตอนนี้
เป็นดอกคู่ปีมันเป็นมา
บ่บ่เป็นหมากดอกมา
ดอกมันเป็นมาจะได้ก็
เออ โดย
ได้ได้โตนอยู่แล้ว
มามาใส่พ่อ พ่อ
อืม
เฮาก็จักสิกินหยัง
เบิ่ง
ต้มมาม่าเฮาต้มหมี่ ด้น
ไปไปกินตรงนี้
เจ้าบ่อยาก
พ่อ
อืมจ้า
มาเบิ่งไข่นี่พ่อ
กิน
<laughs> มันไม่ได้
บ่มี บ่แล้ว
บอกกินอยู่
เออ
มา มาดิ
อีน่าเหี่ยว
เห็นหน้าให้กินแต่ต้มไข่
ต้มไข่
ทอดไข่
อืมต้มนี่
บ่ได้ไปหาหน่อไม้ช่วงนี้
ไปละวาน
ได้บ่แม่เฒ่า
ได้ในเต็มกระตาแล้วไปแกงที่
เออเต็มกระตา โอ้ยังมีอยู่
มีอยู่ใด
อ๋อ
ไปเยอะเอ้ยเป็นเอามือ
โดย
ขาย แล้วก็เป็นแกงแกงแล้วก็มีกินน้ำกินผู้เดียวจักไม่มีไม่ดอก
เออ โดย แกงถ้วยน้อยหนึ่งก็
โอ้ยแกงน้อยๆนึงดอก
โดย
ก็ยังไม่ได้ก็มี
งามในเฮือนเจ้า ใกล้สิแล้วล่ะติดกะลงกะโลเดี๋ยวเขาทำความสะอาดแล้วติดยาแนวบัด ใช้ชาแนลแล้วก็
ไม่แล้วเว้ยอีแลไม่เอ็ดดอก
โอ้
เขาพักลายมือเด้ เขาบางโทกับมือ
โอ้ โดย
จองมือ มืออื่นก็
อ๋อ
เต็มให้เละเพ่นล่ะ
บ่
อืม
โอ้ทำความสะอาดบ้านแล้วเนาะ
อืมแล้วก็จะเอาบ้านไปหาซื้อนั่นอันนี้เครื่องเข้าไปเลยนั่นล่ะ
อ๋อ โดย มื้ออื่นวันหยังแม่เฒ่า
มันชุกก็ดี
มื้ออื่นวันศุกร์ มื้อนี้วันพฤหัส
มือ มือหือผู้แห้งนะฮะ แล้วไอ้อีแลผู้นี้
Friday
<laughs>
โดย โอ้ ลม โอ้ เฮาอยู่ในเรือนก็ยังอุ่นอยู่
เออ
คันบ่ก่อตัวน่ะแฮ่งหนาวเลยลม
แม่น
เจ้าพัดนอนนอกนี่แฮ่งลมย้านบ่สบายแม่เฒ่า
จะไม่ได้นอนที่บ่ลมพัดดี
นอนในพอตุนก็เมื่อเก็บเหล็กล่ะ
ประตูมาเกี่ยว
อืม
จะนอนแต่ไม่นอนไปทึกไป
โดย
โด
นี่ อันตอนนี้ก็ฝนปล่อยอะ ฝากพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่าคำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องแบ่งปันคือเก่า น้ำจิตน้ำใจ ฝากพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้แม่ตู้คำ มาฮอดนี้บ่าวจ้ำม้ำก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำและแม่เฒ่าคำ ขอให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทำมาค้าขายซื้อได้ขายหมานเฮ็ดธุรกิจอันใด ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจครอบครัวบ่าวจ้ำม้ำ กดติดตามบ่าวจ้ำม้ำ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจ้ำม้ำ บ่าวจ้ำม้ำกับแม่เฒ่าก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน สบายดีเด้อแม่เฒ่า
มาดี
อ้าวมีของกินไปอีกมื้อหนึ่ง ตอนแลงฮะ
เด้อ
กินปลาไป มีหยังก็แบ่งให้แม่เฒ่ากินเรื่อยๆ
เด้อ
มื้ออื่นก็ได้เห็นหน้าพ่อเฒ่าคูณอยู่ดอก
ยังว่ามื้ออื่นก็มาอีกแล้ว
<laughs> เด้อ โดย ขึ้นมาอีกแล้ว
มาวันนี้จักมือจักมีอะไรแล้ว
อ๋อ ยันได้นอนไปแล้วแล้วเวียกพู้นละ
ได้ไปนอนแล้วจัก
โดย โดย
มาอีกนะจักได้มาอยู่บ่แล้วเท่าคือแล้วแล้วสองมือหนึ่ง
เอ่อ โอ้ ยังบ่ทันแล้วดอก เราว่าสองเฒ่าเกี่ยว ยังบ่แล้วง่าย ติดปลาอยู่